สวัสดีครับพี่น้องกะสิมาแนะนำประโยชน์ดีๆเนาะพี่น้องจนมานี่มันหน้าแล้งเนาะจักสิเอาหญ้าใส่มาให้งัว จักสิเอาเฟี้ยงใส่มาให้งัวนะผมสิมีประโยชน์ดีๆมาฝากครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะเป็นแปลกๆนะครับแต่ว่าเพิ่นแห่งมีรสชาติหวาน งัวมากินครับไปเบิ้งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่คือ บ้านผมจีเอิ้นบ้านต้นช้ำฉาเนาะมันที่มีคือช้ำฉาจามจุลีกามปูนะครับนี่คือหมากมันนะครับ นี่เพิ่นสิคือ ผลไม้อบครับมันสิคือหวาน คืออย่างที่งัวเพิ่นมากินบ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเก็บไปให้งัวน้ำกันบ่เลย นี่แหละคืออาหารหลัก เฮาอาหารเสริมคือเฮาขุนยำข้าวแลง เฮาขุนยำข้าวแลง เก็บเอาเบิดเลยครับเพราะว่า เพิ่นมากินมากเลยมันหวานหอม แต่ผมก็ลองชิมมึงอยู่ ผมว่ามันหวานหอมพร้อม ผมสิหาเคิงเนาะ ว่าเพิ่น กินเบิดไว้หย่ำเบิดไว้ นี่แหละครับ ให้ตัวละเครื่องคู่นะครับ เพิ่นเห็นถือคือลงไปเพิ่นคือสิเลียนใส่เลยครับพี่น้องเนี่ย นี่แหละครับนำประโยชน์ดีๆมา ฝากกันสู่ผู้สู่คน อันนี้มันบ่ค่อยมีหญ้าเฮาก็ต้องหาอาหารเสริมให้เพิ่นครับ งัวเฮาจังสิได้อ้วนได้งาม ครับพี่น้องมาเก็บซอยกันมาเนี่ย เก็บซอยกัน พ่อก็เก็บซอยกันครับ นี่แหละผมว่า ผลไม้ เพิ่นมักกินครับ ตอนแรกผมก็ว่าเพิ่นเป็นหยังคือมักแท้ผมก็ลองมาชิมมาคือกันครับ <laughs> โอ้เพิ่นออกรสชาติหวานหอมก็ย้อนงัวเพิ่นมักกิน งามงาม หมากปีนี้ก็โดกโดกครับ ผู้อื่นก็เลี้ยง งัวก็บ่ค่อยมีหญ้ากินก็เลยได้ แป๊บเดียวครับพี่น้อง สิเต็มกระคู่ถังแล้ว พูด ได้สองกระคู่แล้ว เพราะว่าก็เก็บซอยกัน เพิ่นก็กินดีดีเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเอาลงไปให้เบิ่ง เพิ่นสิเลียนใส่บึ้มบึ้มบ่ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง อยู่สองถัง นี่นะครับมือใดเขา ได้หลายเขาก็ให้มือละสองถังมือใดเขาบ่ได้หลายเขาก็ สองถังเดียวต่อสี่ตัวนะครับ ก็ให้มันประมาณจักผู้ละถ้วย น้องๆเขาก็สิมากๆเลย เพราะว่ามันหอมมันหวานแซ่บ เอาครับ น้องๆเพิ่นเห็นแล้วครับ ตั้งหน้าตั้งตาพ่อไปแม่สุดโตแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งวัดทุกโตเลยครับ มีหาแม่แล้วครับเดี๋ยวนี้ เออ มา เอาครับพี่น้องโอ้โหเพิ่นนะ เอาครับพี่น้องเพิ่น พูดหน่อย เอาเร็วเอาเร็ว ของเพิ่นมักนะครับเบิ่งเพิ่นอ่ะ ความกลุ่มความเสียบเสียบครับนี่คือของหวานของเพิ่นเนาะ ไปอีกตัวหนึงครับ อันนี้ลูกสาวหล่าผมนะครับพี่น้อง นี่คือลูกสาวหล่า มาลูกมา โอ้ยอยากคักเนาะ อยากแห้งมา เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นนะโอ้ยลูกสาวหลาผม นี่คือของหวานเพิ่นอันนี้คืออาหารเสริมเบิ่งครับงัวครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะว่าเพิ่นได้กินของหวานสุแรงเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาพร้อม มา ครับพี่น้อง โอ้ยโกนก็ว่าเสียเนาะ เดี๋ยวเข้าอุ้ย เอานี่พี่ เออเอาพี่ โอ้ยคุณครับ คุณมักแห้งหลาย พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ยยำเนี่ยจักหน่อยเนี่ยคือ โอ้ยกลุ่มๆอยู่ครับ ไปพี่น้องไปเอาอีกกระถางหนึ่งนะครับ ไป ครับ พี่น้องนี่แหละเทคนิคง่ายๆเนาะ เฮ็ดให้งัวเฮาอ้วนบ่ยากเลย หาของตามธรรมชาติ หน้าปักม่วงก็คือง่วง หน้าหมากช้ำชาก็คือช้ำชาเนาะเพิ่นน่ะโอ้ยเพิ่นสิมักบ่คักนะครับ เพิ่นน่ะ เพิ่นสิมักก็แนวอื่นเลย พุ่นน่ะกลุ่มยำแซ่บหลาย โอ้ยคนเห็นไงน้ำลายแตกน้ำ เอากินลากินเอา นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดอยากให้งัวอ้วนเนาะ เฮาหาของจากธรรมชาติคือลดต้นทุนได้ ช่วงหน้านี้มันแล้งเฮาก็ต้องหาอาหารเสริมให้เพิ่น ลูกสาวใหญ่ก็ เบิ่งดุดคักโอ้ พอก่อนบัดนี้ เบิ่งเพิ่นสิมักบ่คักเลยครับพี่น้อง กลุ่มคือเพิ่นกินแซ่บหลายหลายนี่มันหวานเนาะ ขนาดเฮาทดลองกินมันก็หวานคักหวานเนี่ย นี่แหละครับสุแรงก็สิให้ประมาณบ่ถังกับ2ถังนะครับ เพราะว่าคือไปให้เป็นอาหารเสริมของเพิ่นแต่ละแรงเนาะเพราะว่าหญ้าเฮามันเริ่มบ่มีแล้วเพราะว่า ฝนบ่ตกมาประมาณ3เดือน4เดือนแล้วครับมันแล้งครับ นี่แหละบรรยากาศก็เฮาต้องมีอาหารเสริมให้เพิ่นเนาะ คือผมสิเลี้ยงงัวแบบ ธรรมชาตินะครับบ่เฮาบ่ได้ขุนบ่ได้หยังเนาะมีของธรรมชาติก็ให้เพิ่นกิน ยามเขาแล้งผมก็เอาฟางมาให้อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา เพราะว่าผมสิบ่เอางัวเข้าคอกนะครับผมสิให้ มูลหรือขี้เพิ่นขี้ใช้ให้หน้าให้เป็นปุ๋ยได้เฮ็ดนา ให้ได้เข้าเฮางามๆไปเลยครับเฮาบ่ต้องขยับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบ เฮาประยุกต์ใส่เอาในชีวิตประจำวันนี่ นี่แหละครับพี่น้อง พูดน่ะกินเบิดแล้วครับกินเบิดไว้ครับ นี่แหละครับพี่น้องผมก็มาแนะนำประโยชน์ดีๆให้พี่ให้น้องสุผู้สุคน ก็ ผู้ใดอยากเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เนาะครับเพราะว่า งัว กะสิอ้วนกะสิสมบูรณ์ กะสิเป็นตะเบิง มีเนื้อมีหนังเพราะว่าหนานี่ผู้ใดคันเพิ่นบ่ใส่อาหารเสริม กะสิ ต้องหา หญ้าให้หลายเพราะหนานี่มันแรงครับพี่น้องมันหาหญ้าให้ยาก คันผู้เพิ่นบ่ปลูกฟาร์มใหญ่อีหลีอะ ครับผมคลิปนี้ก็ สินำประโยชน์ดีๆมาฝากพี่ฝากน้องสุผู้ทุกคนเนาะ ก็นี่ล่ะคือเฮา ประยุกต์ใส่เอาว่า งัวเฮ็ดจังไดมันจังสิอ้วน ประหยัดต้นทุนเพราะว่าซุมื้อนี้ราคางัวมันถึงเนาะครับเฮาก็ต้องเฮ็ด ประหยัดต้นทุนแล้วก็ให้งัวเฮาอ้วนอุดมสมบูรณ์นำคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ขอสวัสดีครับ